แกะกล่องมองเมือง
อ่ะคุณภูผาท่านผู้ชมครับเรานำเสนอเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า ไปแล้วให้ท่านผู้ชมเท่าทันเรื่องของความเหลื่อมล้ำให้ท่านผู้ชมเท่าทันกันไปแล้วมีอีกปัญหาหนึ่งเรื่องของภัยแล้งและการบริหารจัดการน้ำที่เกิดขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เท่าทันไปตามเราเช่นเดียวกันไปติดตามได้จากรายละเอียดครับ
ครับ ครับ